ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สู่แหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรสวนลุงสมคิดนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการปลูกพืชสองอย่าง พร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องเบิร์สุขุสุขคนนะครับที่เข้ามารับชมลุงสมคิดนะครับบ่ว่าสิเป็นท่านผู้ชมใหม่หรือท่านผู้ชมเก่านะครับ คลิปนี้ลุงสมคิดสิมาแนะนำวิธีการปลูกพืช สองอย่างนะครับ ปลูกพืชสองอย่างในในแปลงเดียวกันนะครับเพราะว่าการปลูกมะเขือเปราะนี่ครับมันต้องใช้เวลา ในการปลูกกว่าจะได้เก็บผลผลิตก็นานพอสมควรนะครับ ที่นี่การวางระบบน้ำหยดน่ะ มันจะมีพื้นที่ว่างอยู่ครับระหว่าง ต้นของ มะเขือเปราะนะครับ ระยะต่อต้นนะครับที่ลุงแนะนำก็คือเมตรยี่สิบนะครับเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบนะครับระยะจากต้นหนึ่งมาหาต้นหนึ่งนะครับ ระยะแถวนะครับระยะช่วงแถวนี่คือสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรนะครับเป็นระยะที่พอดีนะครับสิได้ผลผลิตเต็มที่นะครับ ที่นี่ การปลูกนะครับ เฮาสิวางระบบน้ำหยด ที่นี่มันจะมีช่องว่างอยู่ ที่นี่ช่องว่างเนี่ยเขาจะเหมือนจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เสียดายเปล่าประโยชน์นะครับ เลยลุงมีความคิด สิปลูกพืชอีก อย่างหนึ่งนะครับเป็นพืชหลักและกับพืชรองในที่เดียวกันนะครับก็คือ พืชรองเนี่ย ลุงจะใส่เป็นกวางตุ้งนะครับกวางตุ้งปลูกในช่องว่างนะครับช่องว่างระหว่างต้นของอ่ามะเขือเปราะนะครับ ในช่วงที่เฮารอคอยผลผลิตที่มะเขือเปราะจะออกผลผลิตเนี่ยเฮาก็จะได้กวางตุ้งนะครับไปขายก่อนนะครับหรือพี่น้องสิเอา พืชชนิดอื่นก็ได้นะครับพืชกินใบจะเป็นคะน้าหรือว่าตระกูลผักกาดหรืออันใดก็ได้นะครับ ที่เป็นพืชกินใบนะครับเป็นผักกินใบนะครับปลูกแซมนะครับแซม ช่องว่าง เฮาก็จะได้ประโยชน์สองอย่างนะครับ ในช่วงที่เฮารอคอยมะเขือเปราะมะเขือเปราะนี่หลังจากย้ายต้นกล้าลงดินนะครับ การรอคอยก็อยู่ประมาณเดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งนะครับถึงจะได้เก็บเริ่มเก็บผลผลิตนะครับ ทีนี้ในในช่วงระยะเวลาที่เรารอคอยผลผลิตเราก็จะมี ผักไปขายก่อนนะครับส่วนวิธีการปลูก จะเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับลุงจะแนะนำไปเป็นขั้นตอนเลยนะครับตั้งแต่การเตรียมดินแล้วก็ปลูกดูแลรักษามาเป็นระยะระยะนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ
วิธีการปลูกนะครับก็เหมือนกับทุกๆคลิปนะครับที่ลุงได้แนะนำวิธีการปลูกมะเขือเปราะนะครับ ก็คือเราจะขุดหลุมลงไปแล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอรองก้นหลุมนะครับ แล้วก็เราก็กลบ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับก่อนที่จะเอาต้นกล้ามาปลูกนะครับ มีคลิป อื่นนะครับที่ลุงแนะนำก็คือต้องใช้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับขี้ไก่นะครับรองก้นหลุมผสมกับปุ๋ยสูตรเสมอ แต่ในแปลงนี้นะครับลุงจะไม่ใช้ขี้ไก่นะครับเพราะว่าแปลงนี้ลุงได้ใส่ขี้ไก่ไปหลายรอบแล้วนะครับ อพอปลูกรุ่นนี้ลุงก็ก็จะไม่ใช้ปุ๋ยคอกนะครับจะจะเป็นสูตรเสมออย่างเดียวนะครับ ประมาณ เกือบเกือบช้อนแกงนะครับแต่ไม่ถึงช้อนแกงนะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอลงไปนะครับเราต้องกลบก่อนนะครับกลบให้ลึกพอประมาณนะครับค่อยรดน้ำนะครับหลังจากนั้นก็เอาต้นกล้ามาปลูกนะครับ หลังจากที่ เราปลูกก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับพอเราติดอ พอมะเขือเปราะติดแล้วนะครับ พี่น้องอย่าลืมกลบนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับในการปลูกมะเขือเปราะนะครับ เราจะพรวนดินแล้วก็กลบหลุม ไม่ให้เหลือสภาพเป็นหลุมนะครับ ก่อนที่เราจะกลบหลุมนะครับเราต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ โรยบางๆนะครับในในบริเวณที่เป็นหลุมนะครับแต่แต่การโรยต้องต้องโรยให้ไกลจากโคนต้นพอสมควรนะครับ เพื่อที่ปุ๋ยจะไม่ไปทำอันตรายให้กับพืชที่เราปลูกนะครับ หลังจากกลบแล้วนะครับเราก็ใช้ ไม้นะครับ ขีดเป็นเส้นตามแนวที่เราวางเทปน้ำหยดนะครับ ขีดเป็นแนวแล้วก็ใช้ เมล็ดผักที่เราจะปลูกนะครับแล้วแต่ละว่าเราจะปลูกผักอะไรนะครับ ส่วนแปลงนี้ลุงใช้เป็นกวางตุ้งดอกนะครับ หลังจากที่ เราได้หยอดนะครับเมล็ดของผักนะครับเราก็กลบนิดนึงแล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตรสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ พร้อมทั้งปุ๋ยคอกนะครับโรยโรยกลบด้วยด้วยนะครับโรยบางๆนะครับอย่าโรยหนานะครับ ไม่ต้องไปโรยตรงตำแหน่งที่ ที่เราหยอดนะครับต้องโรยข้างๆนะครับ อ่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วก็ปุ๋ยคอกขี้ไก่นะครับหรือ ใครมีปุ๋ยคอกชนิดอื่นก็ได้นะครับ แต่การโรยเราจะต้องโรยข้างๆของแถวที่เราหยอดเมล็ดนะครับ หลังจากที่ ผักที่เราปลูกนะครับได้งอกขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง อย่าลืมใส่ใจเรื่องการพรวนดินนะครับเรื่องการพรวนดิน การพรวนดินนี่มีความสำคัญมากในการ ปลูกผักกินใบนะครับ ถ้าขั้นตอนนี้ พี่น้องไม่ใส่ใจนะครับมันจะไม่งามนะครับ เพราะว่าอากาศถ่ายเทลงดินได้ดีนี่จะทำให้ผักพวกนี้เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ การดูแลรักษาก็จะเป็นควบคู่กันไปเลยนะครับทั้งมะเขือเปราะแล้วก็ ผักกินใบที่เราปลูกนะครับ การพ่นสารป้องกันแมลงเราก็พ่นด้วยกันไปได้เลยนะครับ ทีนี้การใส่ปุ๋ยให้ ทางสายน้ำหยดนะครับ เราก็สามารถใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันได้เลยนะครับ ก็เป็นสูตรเสมอ สิบห้า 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 บวกด้วย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ในอัตรานะครับ ห้าต่อหนึ่ง ก็คือปุ๋ยสูตรเสมอ ห้า ส่วน แล้วก็ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนนะครับ ละลายแล้วก็ปล่อยมาทางสายน้ำหยดได้เลยนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยทางดินแบบไม่ต้องใส่น้ำหยดประมาณสองรอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นปล่อยมาทางน้ำหยดได้เลยนะครับ การใส่ใจแปลงให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอนะครับ มีความสำคัญมากนะครับ พี่น้องต้องให้ความสำคัญเรื่องการพรวนดิน เรื่องการกำจัดวัชพืชนะครับ โดยการใช้จอบ ผักแล้วก็มะเขือเปราะก็จะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าการทำให้ดินโปร่ง ดินร่วน อากาศถ่ายเทลงดินได้สะดวก จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ในการเจริญเติบโตของพืช ทุกๆอย่าง นะครับ ส่วนผักที่ ไปงอกนะครับ ใกล้ๆกับ โคนต้นมะเขือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการแต่งใบมะเขือออกนะครับ ใบใหญ่ๆพวกนี้นะครับ จะมาปกคลุมนะครับ แล้วก็แต่งออก เพราะอย่างไรเราก็ต้องแต่งอยู่แล้วนะครับ ใบพวกนี้นะครับ เป็นใบที่ไม่มีประโยชน์กับต้นมะเขือเลยนะครับ ใบใหญ่ๆที่คลุมดินอย่างนี้นะครับ เป็นมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการดูแลมะเขือเปราะที่ทำให้มะเขือเปราะนั้นออกลูกดกนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นปัจจัยสำคัญมาก ถ้า เกษตรกรพี่น้องท่านใดนะครับ ไม่ไม่ไม่ใส่ใจในการแต่งใบพวกนี้ออกนะครับ มะเขือก็จะไม่ดกนะครับ ทรงพุ่มก็จะเป็นทรงพุ่มลักษณะสูงชะลูดนะครับ แต่ถ้าเราแต่งใบ พวกนี้ออกไปแล้วนะครับ ทรงพุ่มก็จะเป็นทรงพุ่มที่กว้าง แขนงเยอะนะครับ แล้วก็ติดผลดีติดผลดกด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค พื้นๆนะครับที่ที่ไม่ควรไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับ เราควรจะแต่งออกทุกๆทุกๆต้นเลยนะครับ ทำแบบนี้ทำแบบที่ป้ากำลังทำอยู่นี่ครับ แต่งใบพวกนี้ใบที่ใหญ่ๆนะครับที่ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเหลือไว้อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะแต่งออกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ทรงพุ่มของมะเขือก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเราแต่งนะครับ กวางตุ้งก็เริ่มใกล้จะออก ผลผลิตนะครับก็คือใกล้ใกล้จะได้ถึงเวลาที่จะเก็บขายได้แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องควรกำจัดต้นที่มันไม่สมบูรณ์ออกด้วยนะครับ บางทีมันอาจจะหนาแน่นเกินไปอย่างนี้นะครับแออัดกันการเจริญเติบโตก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับพี่น้องอย่ามองข้ามนะครับ อย่ามองข้ามในการกำจัด ไอ้นี้คือหนอนนะครับหนอนลงแล้วครับหนอนมาลงยอดมะเขือแล้วครับถ้าเป็นเหี่ยวๆอย่างนี้นะครับจะมีหนอนนะครับ ข้างในยอดอย่างนี้แล้วก็ ต้องหายาหนอนมาพ่นแล้วนะครับ พอเราแต่งใบออกนะครับ แสงก็จะ โดนทั่วถึงนะครับ ผักที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะทำให้ อากาศ ถ่ายเทได้สะดวก จะทำให้มะเขือดกด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับจะมีต้นที่แซมๆอยู่อย่างนี้นะครับ ที่ที่ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็ต้องแต่งออกนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่ใจในเรื่องนี้นะครับ การกำจัด แมลงศัตรูพืชนะครับ ก็เป็นไปได้ดีนะครับ ถ้าเราแต่ง ใบมะเขือออกให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก นะครับ และที่สำคัญจะทำให้มะเขือดกด้วยนะครับ แล้วก็การทำให้แปลงสะอาดอย่างสม่ำเสมอ พี่น้องอย่าลืมใส่ใจในเรื่องนี้นะครับ นี่ครับผักพวกนี้นะครับ ผักที่มันเกิดมาแล้วก็ ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันแออัดกันมากนะครับ พี่น้องจะต้องใส่ใจในการกำจัดออกไปนะครับ ต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันจะมาแย่งอาหาร ต้นที่สมบูรณ์นะครับ ควรกำจัดออกนะครับ อย่างนี้นะครับ มันหนาแน่นเกินไปนะครับ มันหนาแน่นเกินไปอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้อง กำจัดต้นที่ไม่สมบูรณ์ออกไปบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นที่สมบูรณ์จะได้สมบูรณ์ยิ่งๆไปกว่าเดิมนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการรอ รอให้ ต้นผักกวางตุ้งของเรานะครับ เจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็สามารถที่จะตัดไปขาย สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับ เราจะมีผักไปขายก่อนมะเขือนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราขายกวางตุ้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเก็บมะเขือเปราะไปขายต่อได้เลยนะครับ เราก็จะมีรายได้ต่อเนื่อง นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับที่ลุงสมคิดได้ แนะนำวิธีการปลูก ผักสองอย่างในที่เดียวกันนะครับ ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ จะนำไปใช้ใน การทำสวน เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ได้ จริงๆนะครับ ผักกวางตุ้งก็เริ่มงามแล้วนะครับใกล้ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะเก็บขายได้แล้วนะครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้าต้นผักกวางตุ้งโตประมาณนี้นะครับ อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ เราก็จะได้ นำไปจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้แล้วนะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่ม สามารถที่จะเก็บได้แล้วนะครับ ถ้าโตขนาดนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้พี่น้องได้นำไปใช้ได้จริงๆนะครับ ก็ขออนุญาต จบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปลุงสมคิด ในคลิปนี้และทุกๆคลิปนะครับ ขอให้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการด้วยเทอญนะครับ ขอสวัสดีครับ